มาค่ะ มาฟังเพลงกันดีกว่า ยามเย็น เสน่ห์ของพระอาทิตย์ตกดิน เพลงอะไรดีนะ ต่อให้ดวงตะวันทอดทิ้งขอบฟ้า ยามค่ำคืนราตรีไร้ดาวข้างจันทร์ แต่โปรดรู้เธอยังมีใครข้างกัน ในทุกวันไม่จากไปไหน สูดกลิ่นหอมต้องลมอาจจางจืดหาย ดอกไม้งามเพียงใดร่วงโรยสักวัน แต่ความรักของฉันที่มีให้กัน ไม่แปรผันไม่เคยน้อยลง เพี้ยนหน่อยนะคะเพื่อนๆ ฟังเอา เฮ้ย มันก็คลายเครียดได้นะคะ จำได้แค่นี้แหละค่ะ กำลังนึกเนื้ออยู่ อืมอืมอืมนี่ เห็นไหม รักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขของเรา ไอ้เจ้านำโชค ได้แค่นี้ละเพลงนี้ เดี๋ยวนึก นึกชื่อเพลง ไปเพลงอื่นดีกว่าเนาะ อีกสักเพลงนะคะเพื่อนๆ เพลงนี้จำชื่อเพลงไม่ได้เหมือนกัน และก็ร้องไม่จบนะคะ เอาละค่ะ เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงาอ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ <coughs> รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนไอ นำโชคไปไหนลูก อยากจะบอกสักคำ ฉันได้ถลำหัวใจ แหมนำโชคทำเพี้ยนเลย ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝันถึงเธอ เหนื่อย ปอดไม่ค่อยดีค่ะ อืมอืม เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะนะคะ เคยร้องให้กับ วันที่เสียพ่อเสียแม่ไปนะคะ แล้วก็เสียน้องชาย คือก็เออนะมันเป็นอะไรที่แอบเศร้าอะค่ะ เศร้าคิดถึงเขานะคะ เออเขาจากไปแบบ เฮ้ยทำไมต้องจากกันไปพร้อมกันทีเดียวเลย เนาะ โอเค รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าภายในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนไอ อยากได้แค่นี้ค่ะ จำไม่ได้แล้ว เพลินๆนะคะ คลายเครียดยามเย็น คนเรามีวิธีผ่อนคลายคลายเครียด เป็นของแต่ละคน สำหรับเราถ้าเราเครียดมากๆ เราก็จะมายืนมอง นกมองไม้มองโน่นนี่นั่นไป มันก็ มันก็ดีขึ้นนะคะ อืม โอ้โห นำโชคเอ้ย อะไรอะลูก หืม อือฮึ เอ้ย แค่นี้ก่อนนะคะ มีตัวก่อ